tổ hàng cho mùa hiện hạ nhỏ, Cô nào Mười bớt hiện Tại thì... Để vào tháng lắng, tháng nản Tháng có lắng thì mưa sáng đẹp cho lắng thì sáng đẹp hùng lông thì nản nằm Để vào ทุกคนเดี๋ยวเดีด๋ยวเบิ้งตัวบันพันในห,หอวดั่นเทียเดีด๋ยวเบิ้งเนี่ยแจก เตือนบ่มีฝนจกาปัดคือมาทางนี้ Good บ,บ,บ่มีฝนบาดบนทางมาตรการฝนตกเบิ้งแห่งกันเตือนยุคินหันเบิ้งแนบปลุกแกเฮ้ยตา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 ยจังษีกบปินเนาะต๊ก๋วถเใกล้ๆกันก็ยังบโมตกฮะะสร้างเป็น คุณน้ำเหมือนอยู่ทั้งไหนค่ะแต่ว่าไม่ฝนเอารถขั้นนี้มันตายใช่ไหมหรอเอา แกวเบิงเบิองเิง,เงอยู่น่บ่มีฝนค่ะแห้งบ่มีฝนมาทางมากฝนจนอันนั้นจะว่าเดียวบ่เห็นถ่าแห้งบ่แหง สร้างเป็นตต๊เมัเาาทื่อนพี่น้องสบายดีเด้อทุกคนเบิงแหงื่นเตินอยู่บาทางมาแต่งานบนบนห้งงานบนเทดเบียกคอยแรนแข็งฟ้นออกมาแต่ว่าคนไมทยคลิไปไว้เนาะเปลนเปียกเปิดจีรถกับเปียก จะได้ก,ก็หอดเทือนแหละตอนนี้หอดนั้นทางบุรุริกเลยเนาะจะนั้ก,ก็หอดบานพอดีหกมุก่งไปฮกมุงสิบเอ็ดรถกติดก็ได้สาฝนโต,โตแข่งบูเห็นทางจะมันเสียงหนามยังอยู่ในรถนไงติงติงติงตงต่งอยู่หนามไรออกมาจากก่องตังจะเป็นหนามยัง เ็นข่าวกับต้มไก่ตำมะเดงจอดไฟได้ปั๊มน้ำมันยี่นี่มีปั๊มน้ำมันสองฝาข้างไฟแดงนี่เนาะทุกคน อีกตกกับตะรนแต่ว่ะเทีาทางอันนยังตกอยู่ได้เนี่ยน่ะอ่ะแจง้งพวกโอ้โฮโอเคเนมือนกลายอาเมริกาเป็นแนวนี้แต่พวกเจ้าฝนตกบนถั่วตกแต่บนตก โบได้เอาอ,เอ,เอันนั้นอันนั้นฟุ้นใสโกกขี้หูหอเถื่อนเลยนะทุกคนอันนี้ก็ขนมอันนั้นห้องงานเอาห้ สองถุงบ่เป็นขนมเป็นเขียบเขียบหมูเขียบหมูมืออื่นฝ้นตกอีบ่ฟฟฝ้น,นตกบหมาโอเคพี่น้องส้อนรับคลิปนี่ขอเจอกลงเพยงเทคนนี้พบกันไหมคิดหนาเด้อบ๊ายบายสบายดี